อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องหากินปลาหนองเนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังกวดพี่น้อง กำลังแก่ปลา นี่กินปลาหนองพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว อ้าว สิหมานเนาะพี่น้อง ติดตามพี่น้อง นี่ เอา ขึ้นมาบัดนี้ แก่ขึ้นมาพี่น้อง โอ้ โอ้ ไอ้บัดนี้เบิ่งพี่น้อง โอ้ มีอยู่ปลาน้อยพี่น้อง พอได้กินอยู่มื้อนี้ นี่ ตักเต่าเขามีพี่น้อง บ้านจะเอิ้นตักเต่าอยู่บ่พี่น้อง ล้าง ล้างพี่น้อง ล้าง แก่ปลาหนองเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเก็บบัด ฝ่ายเก็บก็เก็บพี่น้อง โอ้ พอได้กินอยู่ เพิ่นว่า จักปลาน้อยจักกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ รวมกัน โอ้ หมานหมานพี่น้อง มื้อนี้พอได้กินอยู่มื้อนี้ ฝ่ายเก็บก็เก็บเนาะพี่น้อง โอ้ เพิ่นหมานปลาข่อหรือว่าปลาซ่อนพี่น้อง จกกันในตมพี่น้อง แน่นอนเลยนะ เอ้า ฝ่ายนี่ก็งมไปอีกพี่น้อง หมานบ่ เบิ่งนำกัน เอา เฮ็ด เอา หมานบ่ โอ้ย สองเพิ่นนะ ปลาข่อน้อย ได้สองเด้อเพิ่น เอ้า หมานอยู่เด้พี่น้อง จับบาดเดียวสองแล้ว มาถึงขั้นตอนบาดนี้พี่น้อง กำลังเลือกปลาน้อย เลือกปลากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จักปลาจักกุ้ง พุ้นนะ หอย มีปลาเต่าก็มีพี่น้อง เพิ่นเลือกพี่น้อง นี่ โอ้ย ลูกโหลดเพิ่น ขนาดเพิ่น ลูกโหลดเพิ่นหลายขนาด นี่ โอ้ เอา บัดนี้ เอา โอ้ สุดยอดนั่นนะ ใส่เข้าไป บักสองซาว แก้คาวพี่น้อง กำลังกินอย่างเมามัน บักสองซาวเข้าไปอีก คักหลายนะ คักหลาย เฮ็ดเนาะ คำใหญ่ๆ โอ้ วับ โอ้ โอ้ คักหลายคนนะ แซ่บ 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 ลุยวันนี้ ตำถั่วพี่น้อง ตำถั่ว สุดยอด สุดยอด กินข้าวป่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่ากินข้าวป่า กินกับแคมหนองเลยมัน ลุยพี่น้องลุย จวดจวดเถอะ ควายนี่ก็จิ้นอยู่พี่น้อง อ้าว โอ้ สุดยอด คักหลาย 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 โอ้ บักสองสาวกัน สุดยอด สุดยอดนั่นนะ เอา บักสองสาวไปอีก เห็นนะ ปลานี่กำลังต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาหรือว่าแกงปลาพี่น้อง ทางฝ่ายนั้นบักสองสาวเริ่มสิเมาออกๆ พี่น้อง ฝ่ายนี้ยังเฮ็ดกินอยู่ โอ้ แผ่ภาพให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝ่ายนี้เริ่มออกอาการแล้วพี่น้อง ได้ที่ กำลังเมาอย่างเมามันพี่น้อง <laughs> สุดยอด มา บักสองสาว ฆ่าเชื้อเพิ่นนะ จักโบก โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ ฝ่ายครัว โอ้ย ตำแจ่วบ่มีครกเนาะพี่น้องเนาะ คักคักคักพุ่นนะ สุดยอดหลาย สาก น้ำผ้าเด้อ อ้าว ไป ลุยบาดนี้ อันนี้ยังมัวมันกันอยู่ โอ้ ปิ้งปลาเผาปลาพี่น้อง นี่กำลังเข้ากอง โอ้ หมกปลาหอมเลยพี่น้อง หมกปลาซิว หมกใส่ใบตองบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ไป สองสาวย่องก่อน เอ้า กำลังแต่งพาข้าวพี่น้อง เกียม ฝ่ายนี้เลือกปลาน้อยเนาะ เลือกปลาเลือกกุ้ง ว้า อันตราย เว้ย คือเนาะพี่น้อง ลุยบาดนี้ เข้ากองประชุม ได้เวลารับประทานข้าว ไป ทานข้าวก่อนพี่น้อง เอ้ย เบิดเลย เบิดคักเบิดแน่เลยพี่น้อง ไปเบิดละ เหลือผู้เดียวพี่น้อง บ๊ายบาย